ครับพี่น้องครับเรา มาร้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เดี๋ยวนะครับ ครับอย่าจะ ขอเชิญอาจารย์ระวีมาข้างหน้านะครับทำท่าแล้วก็เราจะ มีคนที่รู้จักดีกว่าอาจารย์อีกไหมครับ คิด อาจารย์ปริกเหรอครับ อาจารย์ปริกครับ เราจะเดินในทางพระเยซูครับ <laughs> อาจารย์ปริกบอกว่าทำในกลุ่มสตรี <laughs> โอเคนะครับเราจะทำ เอาวันลีครับเชิญข้างหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะเดินในทางของพระเยซูนะครับ เราจะเดินในทางของพระเยซูของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเราชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขเราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหา
พระองค์
เป็น
ให้เราได้พบ
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เอาปรบมือสรรเสริญพระเจ้านะครับ ครับขอบคุณอาจารย์ระวีแล้วก็วันลีนะครับ นอกจากเป็นนักเทศน์แล้วก็เป็นผู้ทำท่าด้วยนะครับ ครับ มีพระคัมภีร์ บทตอนหนึ่งนะครับที่พระเยซูกับพวกสาวกกำลังเดินทางที่จะไปเยรูซาเล็มในระหว่างนั้นเขาก็เจอคนตาบอดคนหนึ่งนะครับพวกสาวกก็เลยถามพระเยซูว่าอาจารย์ครับ คนนี้เกิดมาตาบอดเพราะว่าพ่อแม่เขาทำบาปหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะครับพระเยซูก็เลยบอกว่าไม่ใช่เพราะพ่อแม่หรือขอให้ทำบาปแต่สิ่งที่เขาเป็นนี้ก็เพื่อที่จะสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับในชีวิตของเราบางอย่างก็เกิดมาจากสิ่งที่เราทำ ไม่ถูกต้องมันก็เกิดความทุกข์ยากเกิดสิ่งหลายๆสิ่งหลายอย่างแต่บางอย่างในชีวิตของเราก็มีคำถามว่าทำไมเกิดขึ้นอย่างนี้ทำไมเกิดขึ้นแบบนั้นได้นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เพื่อจะสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่างไรก็ตามในชีวิตของเรานะครับให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ดีที่สุดความรักของพระเจ้าอยู่กับชีวิตของเราทุกหนทุกแห่งทุกที่ ทุกๆเวลาที่เราอยู่นะครับพระเจ้าทรงอยู่กับเราและความรักพระเจ้าทรงครอบครองชีวิตของเราตลอดเวลานะครับ เราลึกถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ลองความรักของพระองค์ทรงครอบครองเราไปทุกๆที่ไม่ว่าเราจะรู้สึกมั่นคงหรือไม่มั่นคงในอารมณ์ของเราแต่พระเจ้าทรงเหมือนเดิมครับ ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลท่านรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉัน ฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชู เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์มา ฉันจะร้องถึงความรัก ของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระ องค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลฉันรักพระองค์เทมา และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ ถ้าฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชู เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรัก ของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงรับพระเกียรติและพระองค์ทรงสถิตท่ามกลางพวกเราทั้งหลายทุกๆคน ขอบคุณพระองค์ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา แม้เราจะรู้สึกหรือเราจะเผชิญสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม เราเชื่อมั่นในความรักของพระองค์ความรักของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยิ้มได้ความรักของพระองค์ทำให้เราต่อสู้กับทุกๆวันด้วยความชื่นชมยินดีด้วยความหวัง ขอบพระคุณพระองค์ เชิญพี่น้องนั่งลงนะครับ พระเจ้าทรงนำเรา เข้าใกล้ชิดพระองค์ เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ ขอให้เรามีชีวิตที่เหมือนพระองค์มากขึ้นทุกๆวัน มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ในน้ำพระทัยของพระองค์ ถูกเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับพระองค์มากขึ้น นำชีวิตของเราเข้าใกล้พระองค์ ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน โลกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ โปรดทรงอภัยค ความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าพระองค์ทรงมอง และลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่ ประสงค์อภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ของหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ ขอสอนและ รักอภัยผู้อื่น ให้มองและให้อภัย ด้วยหัวใจของพระองค์ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน
พระเจ้าเปลี่ยนจิตใจลูกใหม่
ดังพระองค์ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน
พระเจ้าเปลี่ยนจิตใจลูกใหม่
ดังพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจ
ที่เหมือน
พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระ
บิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและ เชื่อฟัง กระทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์
จะร้องอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าพระองค์ทรงถาม ถ้าพระองค์ทรงมอง ลึกลงไปข้างใน ลูกคงไม่มีสิ่งใด ที่ดีเพียงพอ ลูกขอให้พระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่โปรดทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ พระบิดา ลูกขอหัวใจที่เหมือน พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง และทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ ขอสอนให้ลูกเลิกและอภัยผู้อื่น ให้มองและให้อภัย ด้วยหัวใจของพระองค์ขอทรงจำด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้าเปลี่ยนจิตใจลูกใหม่ ดังพระองค์ ขอทรงเจิมด้วยฤทธิ์ของพระวิญญาณขอทรงนำอย่างเท้าให้ก้าวเดิน พระเจ้าเปลี่ยนจิตใจลูกใหม่ดังพระองค์ พระบิดาลูกขอหัวใจ พระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดา ขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟัง และทำตามน้ำพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์ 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 ขอพระเจ้าทรงนำให้เรา เข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราเหมือนพระองค์มากขึ้น ทุกๆวันในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ขอบพระคุณพระองค์ที่ วันนี้เราได้อยู่ที่นี่เพื่อจะนมัสการ ถ้าหัวใจเราอยู่ห่างไกลขอทรงนำให้ใจเราเข้ามาใกล้พระพักตร์พระองค์ เพื่อจะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณของเราทั้งหลายทุกๆคน เราจะรับพระพรในการนมัสการของเราทั้งหลาย ทุกๆคนพระองค์ทรงพระนามบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ที่สุด ทรงสมควรได้รับคำยกย่องสรรเสริญนมัสการตลอดชั่วนิจนิรันดร์ ขอพระองค์ทรงรับเกียรติในทุกสิ่งทุกอย่าง
หลายพันชั่วอายุคน นมัสการพระองค์ รวมกันร้องบทเพลงถึงพระเยซู บรรดาคนที่มาก่อน และคนที่มีความเชื่อ รวมกันร้องบทเพลงถึงพระเยซู พระนาม คือนามสูงสุดพระนามคือนามยิ่งใหญ่พระนามคือนามเหนือนามใดๆทุกอำนาจและอาณาจักรทุกบัลลังก์และทุกยศศักดิ์เยซู คือนามเหนือนามใดๆเราทุกสวรรค์ร้อง บริสุทธิ์และทุกชีวิตร้อง บริสุทธิ์เรายกย่องพระนามบริสุทธิ์ บริสุทธิ์นิรันดร์ เราได้รับการอภัย และได้รับการไถ่บาป นมัสการพระเยซูตลอดไป หากเราเดินในทางเสรี และเราเชื่อในพระองค์ นมัสการพระเยซูตลอดไป นมัสการชั่วนิรันดร์และ เราจะสวรรค์ร้อง บริสุทธิ์และทุกชีวิตร้อง บริสุทธิ์เรายกย่องพระนามบริสุทธิ์ บริสุทธิ์นิรันดร์ ทุกชนชาติต่างร้อง บริสุทธิ์ถึงราชาสูงสุด บริสุทธิ์เราไม่เปลี่ยนแปลง บริสุทธิ์ บริสุทธิ์
นิรันดร์พระนามคือนามสูงสุดพระนามคือนามยิ่งใหญ่พระนามคือนามเหนือนามใดๆ ทุกอำนาจและนาจักรทุกบัลลังก์และทุกยศศักดิ์เยซูคือนามเหนือนามใดๆพระนามคือนามสูงสุดพระนามคือนามยิ่งใหญ่พระนามคือนามเหนือนามใดๆทุกอำนาจและนาจักรทุกบัลลังก์และทุกยศศักดิ์เยซูคือนามเหนือนามใดๆเราจะสวรรค์ร้องบริสุทธิ์และทุกชีวิตร้องบริสุทธิ์เรายกย่องพระนามบริสุทธิ์บริสุทธิ์นิรันดร์ทุกชนชาติต่างร้องบริสุทธิ์จึงราชาสูงสุดบริสุทธิ์พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงบริสุทธิ์บริสุทธิ์นิรันดร์พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงบริสุทธิ์บริสุทธิ์นิรันดร์
ฮาเลลูยาพระเจ้าทรงบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ที่สุดพระองค์ทรงดำรงอยู่อันนี้นิรันดร์เรายกย่องและสรรเสริญพระองค์ พระเกียรติทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นของพระองค์
โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแข ในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์
โอ้พระองค์เจ้า
โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระ
โอ้พระองค์เจ้านะครับขอเป็นเสียงผู้หญิงร้องนะครับ
โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส
โอ้พระองค์เจ้าขอเป็นเสียงผู้ชายร้องนะครับ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้า มา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ ที่อยู่ในอ้อมแขนในพระคุณ อันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์ร้องกันนะครับ
เรารักพระองค์สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างทางก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์
อยากบอกว่า
เรารักพระองค์สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตข มอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์
จะอยู่ในพระทัยพระองค์
จะอยู่ในพระทัยพระองค์